สวัสดีค่ะบริษทัทแชนคอนจำกัดและบริษทัทเกรตติ้งไทยจำกัดตักแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพะระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภ,ภาพของตักแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบป,ประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิม่มเติม,ตมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์ 02- 4 5 1 0 7 8 0หรือทางอีเมล address mkt.asian.con.co.th ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www. c h a n c o n c o t h www. ratinghigh. com ขอบคุณค่ะ